FC แฟนคลับทุกท่านนะฮะ เรามาดูพ่อฟื้นทำงานนะฮะ
ธรรมชาติที่อยู่ในสวนมันน่ะ
โอ้ โอ้ อย่าบอกใครเชียวว่าลุงพันธุ์เป็นคนรักธรรมชาติ
ก็ลุงบอกว่ากล้องใครกล้องใครมีคนหนึ่งตอบว่าของลุงพันธุ์
โอ้ยโดนแกล้งทันทีเลย
โอ้ไม่มีคนอ่าน
<laughs> มาดูพ่อฟื้นนะ FC โอ้ สุดยอด ผมว่าไม่น่าจะเกินอีก3พ่อฟื้นน่าจะก่อเต็มแล้ว เพราะว่าทำทุกวันนะ วันละนิดวันละหน่อยเนาะพ่อฟื้นเนาะ มีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆครับผม
ดีกว่ารอ
รอไม่ได้ครับ งานต้องนอนต้องกินอยู่ทุกวันเนาะ ทำไปเท่าที่ทำได้ ตอนนี้ประตูหน้าต่างก็ติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ3 บานนะฮะ โอ้สูงมากเลยนะ มันไฟสิปิดได้เนาะวันนี้ <laughs> มีแต่พ่อฟื้นนะปิดได้นะป้าคำใสน่าจะปิดไม่ถึงนะมันสูงนะ
เปิดอารมณ์ตลอด
เออ โอ้พ่อต้องใส่อันนั้น เขาเรียกหนังนออัน ตะข่ายดักยุงอะนะพ่อ ปก็เปิดได้ตลอดเลย นี่ มันน่าจะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะ FC ใส่บานประตูแบบนี้ที่จริงมันจะมีสำเร็จนะ มันจะมีตะข่ายดักยุงด้วย ตัวนี้น่าจะตัวนี้ไม่มีแต่น่าจะใส่เพิ่มได้อะ เพราะว่ามันจะทำร่องเผื่อครับ ผมเคยเป็นผมตอนแรกเขาก็ไม่ใส่ให้ ผมให้อามาใส่ให้ เพิ่มพ่อฟื้น เออ ฟื้นลองดูว่ามันมีขายไหม ใส่เพิ่มเอาแล้วพอฟื้นก็เปิดได้ทั้งคืนเลยแบบนี้ ยุ่งก็ไม่เข้าด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ล่าสุดตอนนี้ พ่อฟื้นอยากได้อิฐนะฮะอ่ะพี่ดาวให้ละ 2-3 ก้อนนะฮะ
ว่าต้องมาติดเน็ตให้แน่นี่ ดูเน็ต ผสมจักหน่อยก็ได้การแล้ว
ได้ที่เนาะ ได้การดีๆครับ ข้างหลังก็เป็นครัวชั่วคราวนะครับ
เดี๋ยว
นะป้าคำใสก็
เดี๋ยวเก็บเหล็กข้างนั้น
เออ
ทำครัวอยู่ด้านข้าง
ทำก๊อกน้ำไว้แล้วบอกครับ
ยัง
บอกโอ้ยต่อก๊อกน้ำแล้วก็ใส่ถังน้ำไว้ก็ได้ใช้แล้ว
เหล็กตะปู
ต้องมาลุกก่อนปะต้องมา ก่อนปะ ต้องสะดวก
อืม อู้ อย่าบอกใครเชียว ลุงพันธุ์ไปเอาต้นไม้มาจากไหน FC
ย้ายตัวนี้มาก่อน ย้ายตัวนี้มา อดิศร
ครับผม มา
เพราะว่าอ้ายเพิ่นปวด
พี่ดำ พี่ดำมา เอายกซ้ำ
แล้วก็ตัวนั้นมาจะได้บ่กีดขวาง
เอาลงนาเลยเนาะ
เอาลงนี่ก่อนนะ
ต่อไปถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จ ผมว่าลุงพันธุ์น่าจะไปทำเต็นท์อยู่ข้างล่างครับ FC เราสิไปเฮ็ดกระตูบอยู่ละพุ้นละ ทุ่งนาพุ้นครับ เออ ปลูกผักพร้อม
ตู้เชื่อมนี่บอก
อ่า
นั่นน่ะมา เอามาจักหน่อย
มีฮ่มมีเงาแล้วก็สบายเนาะ ล่าสุดป้าคำใสจะเอาตู้เชื่อม
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก ปลั๊กอย่างนั้นนี่นะ นี่ เอาปลั๊กนี่เสียบนี่
เห็นบ่ป้า
ที่ไหน
นี่เด้
ไปแม่นั่นติด ติดถึงบ่ติด
มันเด้ มันเป็นอะไรมันเด้
ใช่
นะคะ ในขณะเดียวกันเนาะ ทางแก้วศาลานะคะ ก็ได้ทำงานเนาะนะคะ
มีตรงกาวลงอยู่บ่
ทางด้านโน้นเนาะ เดี๋ยวเรามาชมงานทางด้านนี้กันบ้างนะคะ
รูปมันได้สัก
โอ้ พ่อฟื้น
แบบนี้บอก
ก่อเองทำเองนักเลงพอ
นี่ บ่อึดเป็น
เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เรา
ก็ก่ออิฐขึ้นไปได้สามก้อนแล้วนะคะ หลังจากที่ติดหน้าต่างเนาะ
อันนี้บ่ลูกบ่
ทางด้านพ่อฟื้นนั่งนะคะ
ลุงพันธุ์ ครับ
ของลุงพันธุ์น่ะก่อสเต็ปเดียวแบบพ่อฟื้นใช่ไหม
ครับผม แม่ตอมสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้พ่อฟื้นก็จะทำการ
แต่ว่าด้าน
แต้มเชื่อมนะฮะ
มันอาจจะใส่หน้าต่างสลับกันนะ เพราะว่ามันสิตรงกัน ผมคิดอันนั้น หรือให้ลมเข้าจะหน่อย หรือว่าแล้วแต่เห็นสมควร เออ เบิ่งพิจารณาเอา เพราะว่าผมบ่รู้ได้ว่าเฮ็ดแบบใดจังใดตามภาษาช่าง
ครับ เนี่ยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อฟื้นด้วยนะครับ FC ตอนนี้ลุงพันธุ์ก็เก็บนะครับ เก็บงานไปด้วยนะ FC สะอาดสะอ้านนะครับ พ่อฟื้นใส่เชื่อมเหล็กใส่กับตัวคานนะฮะ FC
ก่อนอิฐเนาะ ไม่ให้มันเอียงนะ หรือไม่ให้มันแยกออกจากเสาเนาะ
ล่าสุดหนุ่มเมฆก็มาแล้วนะฮะ พร้อมกับนิกกี้ก็วิ่งตามประกบเลยนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมช่างด้วยนะ FC นะฮะ ในการทำงานนะครับนะ ก็เราก็ช่วยหยิบจับนะฮะ ของพ่อฟื้นนี่ก็ใกล้แล้วนะ FC ใกล้จะเสร็จแล้วนะ นี่ ตัวไหนทำเองได้พ่อฟื้นก็ลุยเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้งานเสร็จ เพราะว่าทีมช่างทำงานหลายจุดมากนะครับ มันก็เร่งได้นะครับ ในส่วน เป็นอะไรพ่อ ดูพ่อฟื้น พ่อฟื้นจะแต้มยึดเหล็กนะครับ ก่อนที่จะก่อฉาบเพิ่มนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ นุกกี้แฟมิลี่ ช่องบ่าวศรสตอรี่นะครับ สวัสดีครับ